เชฟครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจเจไปครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำแตงโมกินกันนะครับในช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะครับ โดยคุณพ่อจะมาทำน้ำแตงโมให้กินนะครับเดี๋ยวเรา
มีอะไรบ้างครับ นี่แตงโมแตงโมสดๆเลยคุณปู่ซื้อมาให้เนาะ
ครับ
แล้วก็นี่มีน้ำผึ้งนี่
แล้วก็น้ำผึ้ง แทนน้ำเชื่อม
อันนี้น้ำผึ้งจาก
ร้อยลัง
ร้อยลัง
น้ำผึ้งร้อยดัง
น้ำผึ้งร้อยลัง
<laughs> จากเมืองเจริญนี่ก็แก้วแล้วก็น้ำแข็งเนาะ
ครับ ปั่นต้องให้
แรกแล้วก็
เดี๋ยวเราวันนี้ไปชิ
เดี๋ยวเราจะทำสูตรปั่นน้ำแข็งก่อนดูก่อนเลยว่า อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองเท่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องให้ผู้ปกครองดูแลเดี๋ยว
กดปุ่มนี้ได้ไหม
พ่อเป็นคนกดเองครับ
อยากดูพ่อปั่น
ชิมได้ไหมพ่อ
นี่ฮึบ
พ่อครับชิมได้ไหม
ก็จะใส่
พ่อน้องบอกชิมได้ไหม
น้ำแข็งได้ไหนกิน
เอ้ยเชฟอย่าเอามือไปจับ เดี๋ยวพี่ตักให้
ได้ไหม โอ้โห
หวานไหม
อร่อยอร่อยหวาน
เพราะแตงโมมันเป็นรูแบบนี้เหรอ
พ่อชิมก่อนนี่ นี่แล้วพ่อจะใส่น้ำผึ้ง โอ้น้ำผึ้งด้วย
น้ำผึ้งร้อยลัง
สี หอมหวานน่ารับประทาน
ยังหวานดีจังเลย
มาไหนขอแตงโมหน่อย
เดี๋ยวขออีกคำก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มีแตงโมปั่นนะครับ มา
อร่อยหวาน
นี่แตงโมสด อันนี้เราแช่น้ำแล้วหนึ่งคืนแช่เป็นลูกเลย นี่โอ้แตงโม
ไม่ใส่เข้าไปเป็นอันนี้เหรอ
ไหนครับ นี่
เป็นก้อนๆเลยอ่ะก้อนๆใหญ่ๆเลย
ไม่ใส่ลูกนึงเลยเหรอ อันนี้เต็มใช่ไหม
เดี๋ยวทดสอบดูเพราะว่า นี่ฮะ อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองเท่านั้น
เชฟจะกิน
แม่พี่กินด้วย
ก่อน เดี๋ยวไปหน่อย นี่เราก็จะปิด ฝา เราดูจะออกมายังไงครับ
นั่นน่ะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
อยู่ กินน้อยตาพี่กิน
โอ้น้ำแข็งน้อยเลยละเอียด เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเทใส่แก้วดูสิ จึ๊บ
น้ำแข็ง
โอ้กิน แตงโม ว่าชิมหน่อย สุดยอด
ไหนไหนชิมดูหน่อย
อร่อยมาก
มาทางนี้เชฟมากินทางนี้
มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งนิดหน่อย
กินน้ำผึ้งนิดหน่อย ไหนพอกินด้วยเฮ้ยอย่าไปเลี้ยงเนื้อกินด้วยกินด้วยพอกินด้วย
ด้วย
กินเลย เชฟ
เม็ด
นี่กินดีๆลูกโอ้โห
พี่กินด้านนี้เหมือนเดิม
นี่ครับอากาศเย็นๆแล้วก็ได้น้ำ เรียบร้อยแล้วเนาะน้ำแตงโม เดี๋ยว ถ้าอยากกินอะไรก็ซื้อผลไม้ที่นี่นั่นเดี๋ยวพ่อเอา มาทำให้
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ผมเลยนะครับชมที่ใหม่ได้ในเวลา2 ทุ่มนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย